ไม่มีนะแต่มาเปลี่ยนคำว่าแม่เปลี่ยนเป็นพี่
อ๋อ
ไม่ใช่ฮะชื่อเพลงคือค่าน้ำนมพี่
ใช้ได้ทุกงาน ครับผม
ค่าน้ำนมพี่
โอ้โห
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
เปลืองมากเขาจะเลี้ยงโตหมดนม
นะชอบชอบชอบ
ชอบชอบ
ไปเยอะมาก
ชอบมากเลย
ครับ
ใช่ไหมจังหวะเขา
นางเอกชอบ
นอนไม่หลับเลยนะเนี่ย
จังหวะไม่
ฟังเพลงนี้กลับไปคืนนี้นอนไม่หลับจะทำไง
ใช่
ครับผม
ดีอ่ะ
มันมันหาฟังยากครับพี่นุชจังหวะเพลงเขาเรียกว่าจังหวะนรกอะครับมันจะ คาดเดาไม่ได้เราไปเดาเขาไม่ได้เลยนะ
speed speed เรียกว่านรก
เราเดาเขาไม่ได้จังหวะ มันอึ๊บเลยแล้วเพี้ยนด้วย
วงดนตรี
ครับ
ต้องเล่นตามผม
อืม
อือหือ
ไม่สามารถที่จะ
เออ
ร้องเพลงไม่ได้จริงเหรอ
ร้องเพลงชาติยังไม่ถูกเลยครับจริง
ไม่ได้ครับไม่ได้ ที่ใหญ่ๆ
ๆเออไม่ได้เลยมัน
ครับผม
ครับ เราว่าวันนี้ก็เข้มข้นพอแหละ
งั้นแสดงว่าอืม
ครับ
นุสบานุสบาสรุปดีกว่า
ใช่ใช่ก็วันนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นเขาอีกในมุมนึงเนาะ
ครับผม
ครับผม
ครับ
ในการเป็นเพื่อนที่น่ารักพูดจารู้เรื่อง
ครับ
รู้เรื่องเหรอเนี่ย มีหลายคนบอกกัน
ฮะ
รู้เรื่องกว่าทุกที
มากเลย พูดจารู้เรื่องเหรอเนี่ยเป็นคนบ้า
ครับ
จะเอาอะไรกับตั๊ก
แต่วันนี้รู้เรื่องนะ
รู้เรื่อง
วันนี้รู้เรื่องมากที่สุด
เออ
จะเอาอะไรกับผม
หลา
แล้วก็ได้เห็นความน่ารักในอีกมุมหนึ่งของเขาทั้งสองคน
ครับผม ครับคงต้องขอบคุณนะฮะวันนี้
ค่ะ
ครับ
น้องโจ๊กเกอร์
ครับ
ขอบพระคุณครับ
กับน้องตั๊กมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
นะครับ
ผมพี่หนุ่ม
ค่ะ
ที่มาเยี่ยมเยียนรายการ
Sornram ครับผม
ครับ
ขอบคุณค่
พี่หนุ่มกับพี่นุชนะค
ขอบคุณครับ
ะ
คุณ
รับ
ขอบคุณพี่นุสบา
นุสบา
อย่าลืมมีอะไรก็ส่งข่าวมาเผื่อ
ด้วยครับ
ได้ฮะ
พวกเราพี่ๆทั้งสองไปช่วยเหลือน้องๆบ้าง
แต่ว่าสิ่งสุดท้ายที่ผมจะขอ
อยากจะฝากไว้นอกจากเพลง
เพลงอะไรครับ
อืม
ไม่เอาดีกว่าคือผมได้ฝากไปหมดแล้ว
ครับ
แต่ที่ผมจะขอ
อืม
ผมขอเงินค่าตัวด้วยฮะ ที่ผม มาออกรายการ
ครับ
นะครับใส่ซองให้นิดนึง
ครับ ให้อยู่แล้วให้อยู่แล้ว
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเยี่ยม
น้องอุตส่าห์มาช่วย
โอ้โห
เจอมาเยอะโดนหักหลังมาเยอะ
ไม่
ไม่ใช่เรื่องนั้นไม่ต้อง
ไม่มี
จริงเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่มี
ก็ที่เราไปถ่ายละครด้วยกันนะ
ไม่มี ไม่เอาแล้วนี่พี่
ครับครับ
มันเครียด
หนุ่มสอน
ยัง
เลย
ราม
คาใจอยู่
ฮะ
ครับให้อยู่แล้วให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เออ พี่หนุ่มเขาไม่มีปัญหาหรอก
รายการนี้ ติดมากๆติดมาก
ติดอะไรครับ
ติดค่าเวลา
ๆติดค่าเวลาที่เขารู้
ติดอะไร
ค่ารู้รู้ติดค่าเวลาสถานีอยู่
อ้าวก็สำหรับวันนี้ครับรายการปากิมเฮต่านะครับต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรชายนะครับจาก
ครับ จ้า
จี สองพัน นะครับขอบคุณแต่งหน้าทำผมจากเกตสยามครับผม
Quattro ค่ะแล้วก็ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรหญิงนะคะจาก Quattro La Villa ผลโยธินค่ะอย่าลืมนะคะติดตามชมรายการปลากริมไข่เต่าได้ตาม Facebook ที่อยู่ข้างล่างนี้ค่ะ
ครับผม
ครับผม ขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญทุกท่านแล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
มา ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับส่วนผมนะครับ
อืม
ผมเอง ขอขอบคุณนะครับเสื้อผ้า
จาก
จากประตูน้ำ นะครับ
ครับแต่งหน้าทำผมแม่
แล้วก็ เน็กไท
ครับ
จากเจ๊เบียบ สะพานพุทธนะครับผม้
โอ
ครับผม
รองเท้า
รองเท้าจาก
ขอบคุณจากวัด พนัญเชิง
โอ้โห
ไปทำบุญมาแล้วก็
เยอะมาก
หลวงพี่
ตอนตอนกลับมาหยิบ
ฮะ
หลวงพี่หลวงพี่ก็ถอดเอาไว้หลวงพี่ แฟนคลับของผมขอบคุณจริงๆครับ
อืม
เอานางกวักมาให้กับผมขอบคุณจริงๆเอานางกวักมาให้
เออ
เมื่อวานนี้ไปงานมาแฟนคลับอีกคนนึง ให้ประหลัดขิกมาตอนนี้ นางกวักทองแล้วครับ